เนี่ยในโซเชียล เนี่ยตัวจริง แหมก็ดันแต่งทั้งหน้าแต่งทั้งแอปเนียนเชียว
ยิ่งแต่งเยอะสิวก็ยิ่งขึ้น งั้นลองหน้าสดไปเลยแล้วกัน
ไม่น่ารอดอ่ะลองกลบสิวดูโบกเข้าไป โบกจนหนายังเอาไม่อยู่
พัง ยิ่งโบกทับ สิวก็ยิ่งเห่อ
งั้นเอางี้จัดเต็มไปเลย เฮ้ยเอาแต่แต่งอยู่นั่นแหละ
รู้แล้วนะ
สายแล้ว
รู้แล้วนะ
มาไม่ทันก็นกไปตามระเบียบ ขาดทุนย่อยยับ ผู้ชายก็ไม่ได้ เอาเครียดสิวก็ขึ้น
กบมันให้หมดทั้งสิวทั้งเส้นแบบชีวิต
ไม่ต้องเศร้าลองนี่สิ Baby Kiss BB Herb All in One ทาแล้วครบจบในซองเดียว เนื้อนุ่มเกลี่ยลื่นเข้ากับสีผิวของคนไทย มีส่วนผสมของสมุนไพรช่วยรักษาสิว ยิ่งปกปิดยิ่งรักษา มาพร้อม ชีวิตผู้หญิงสมัยเนี้ยมันยาก ผู้ชายก็ใช้ได้เอาไป ดีขนาดเนี้ยราคาแค่49 บาทใช้ได้เป็นเดือนหาซื้อง่ายๆได้ที่ 7-Eleven นะจ๊ะ